เย้ เปิดร้าน 2 วันบน Pinkoi สำเร็จ พี่องุ่นทำได้ยังไง ไปติดตามเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่องุ่น Tanya ปั้นแบรนด์เสื้อผ้าให้โกอินเตอร์ วันนี้พี่องุ่นมาบอกข่าวดีเนาะ พี่องุ่นเปิดร้านเมื่อวันที่ 23 พฤษภาเนาะวันอาทิตย์ พอจากบน Pinkoi นะ พอวันที่ 25 ก็ได้รับอีเมลบอกว่าพี่องุ่นเปิดร้านสำเร็จ แล้วก็ทาง Pinkoi ก็อนุมัติให้พี่องุ่นเปิดสตูดิโอบน Pinkoi แล้วค่ะ เย้ ดีใจจังเลยทำไมพี่องุ่นถึงเปิดร้านบน Pinkoi สำเร็จ ลองมาวิเคราะห์ให้ฟังเล่นๆเนาะว่าจะเผื่อน้องๆจะเอาไปใช้ได้เนาะอย่างแรกเลยคือสินค้าพี่องุ่นเป็นสินค้าแฮนด์เมดแตกต่างจากร้านอื่นเนาะก็ของพี่องุ่นจะเป็นสไตล์ costume party เนาะเป็น made to order ด้วยก็เป็นเจ้าของไอเดียเองในการผลิตสินค้าของตัวเองเนาะอันแรก อันที่สองคือ รูปภาพ5รูปภาพที่ส่งไปพี่องุ่นใช้ภาพถ่ายจากสตูดิโอหมดเลยนะคะ5รูปภาพเป็นพื้นขาวๆเนาะนางแบบก็สวยชุดก็ดูโดดเด่นดีนะคะ อันที่3มี IG มี Facebook ยืนยันตัวตนได้ มีเว็บไซต์ยืนยันตัวตนได้ว่าเราทำแบรนด์นี้จริงเป็นเจ้าของแบรนด์นี้จริงๆนะคะ อันที่4ใส่รายละเอียดที่เขาขอมาอย่างครบถ้วนนะคะ ก็ใส่ไปหมดทุกอย่างเพื่อส่งให้เขาอนุมัติดูเนาะ อันนี้ก็คือ 4 อย่างนะคะที่พี่องุ่นส่งไปเนาะ จริงๆก็รายละเอียดก็เมื่อคลิปที่แล้วพี่องุ่นก็ลงให้ดูนะว่าต้องมีรายละเอียดอะไรบ้างเนาะทำตามขั้นตอนที่ส่งไปเพื่อขออนุมัติเปิดร้านบน Pinkoi นะคะ เปิดร้านสำเร็จทาง Pinkoi อนุมัติแล้วต้องทำอะไรต่อนะคะ ก็จะมีอีเมลมาทาง Pinkoi เนาะบอกว่าเราได้เปิดสตูดิโอเป็นที่เรียบร้อย เขาก็จะส่งลิงก์ของร้านมาให้เรานะคะ แล้วก็มีรหัสผ่านมาให้เรา ซึ่งตรงนั้นเราก็เอารหัสผ่านของเขาที่ให้มาเอาไปเปลี่ยนเป็นรหัสผ่านของร้านเราเองนะคะ แล้วก็ทำการเซ็นสัญญาเลยค่ะ เสร็จสัญญาแล้วทำยังไงต่อก็คือวิธีการไปจัดการสตูดิโอ 4 ขั้นตอนนะคะ ตามที่เขาบอกมาเนาะก็เป็นความรู้ใหม่ที่องุ่นก็เพิ่งเคยเปิดกับ Pinkoi ครั้งแรกเหมือนกัน ปกติกับ Etsy ก็เปิดร้านปุ๊บเราก็ลงสินค้าได้เลยนะคะจะไม่มีการทำสัญญาแบบนี้เนาะแต่ของ Pinkoi เขามีนะ อยากฟังคลิปความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ในการทำแบรนด์เสื้อผ้าของพี่องุ่นนะคะ แบรนด์ SGinstar ไปขายที่เมืองนอกเนาะตอนนี้เราจะไปลุยตลาดเอเชียนะคะ หลังจากที่เราไปตะลุยตลาดแถวอเมริกายุโรปมาแล้วเนาะลองดูซิว่าลูกค้า Pinkoi จะเป็นยังไง จะเปิดบิลไหม จะขายดีหรือเปล่านะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ